อากาศดีเวอร์มากนะคะสามารถนั่งตากแดดได้อะค่ะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนที่เนี่ยเรามานั่งตากแดดนะ ไม่แน่นอนนะคะคึกคืนมากช่วงนั้นอ่ะเพราะก็โอ๊ย เดินไปพูดไปเริ่มเหนื่อยแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับเอใน Aye Around อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมเอพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะที่มีชื่อว่าวิกตอเรียล่ะ อากาศดีเวอร์มากนะคะ มันหนาวมันไม่ได้หนาวอ่ะมันเย็นประมาณ 17 องศานะคะแล้วก็แดดออกแบบเต็มๆคือแบบโอ้ดีใจอ่ะได้เจอแดดมันอารมณ์มันแบบสามารถนั่งตากแดดได้อะค่ะเพราะว่าถ้าอากาศร้อนที่เนี่ยเรามานั่งตากแดดนะไม่แน่นอนนะคะ แต่พออากาศมันแบบเนี้ยมานั่งตากแดดแล้วโอ๊ยมันชื่นใจมากคุณผู้ชมคะเอขอกลับมาเข้าเรื่อง Victoria Park นะคะเอจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแหละว่า Victoria Park เนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากๆ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ คนที่เนี่ยเขาก็มาทำกิจกรรมกันนะคะ ในวันหยุดหรือว่าหลังเลิกงานนะคะ มาเดินออกกำลังกายมาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ หรือวันที่อากาศดีๆอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ จะเห็นแบบผู้คนเนี่ยเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่ปั่นจักรยานวิ่งเดินเล่นพาลูกมาวิ่งเล่นมาปิกนิกนะคะ พาน้องหมามาวิ่งออกกำลังกายนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนู่นตรงนู้นนะคะเขาก็มาเล่นคริกเก็ตกันนะคะ บางวันก็มาเล่นฟุตบอลนะคะ เนี่ยบางทีเขาก็มาวิ่งโดรนมาวิ่งกันตรงนี้นะคะโอ้คนมาทำกิจกรรมที่นี่เยอะมากค่ะ แล้วพอดีเอพักอาศัยไม่ไกลจากที่นี่นะคะ ก็คือคอนโดเออยู่ตรง นั้นนะคะ แล้วก็เลยได้มีโอกาสมาเดินที่เนี่ยบ่อยๆ ก็หลังเลิกงานนะคะ บางทีก็วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าอากาศดีๆนี่โอ้โห ก็คือเนี่ยต้องมาแน่นอนมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็แบบ <sighs> สูดได้แบบเต็มปอดอะคุณผู้ชม เพราะว่ามันบริสุทธิ์จริงๆก็เจ้า Victoria Park เนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะทางรัฐบาลถ้าคุณผู้ชมเห็นด้านหลังเอเห็นไหมด้านหลังเนี่ยเอมองไม่เห็นอะว่าเอถ่ายนั่นไงนั่นไงที่มันเป็น <laughs> เต้นขาวๆนั่นนะคะ ก็คือทางรัฐบาลเนี่ยเขาเอาบริเวณตรงจุดนั้นนะคะ มาตั้งเป็นจุดตรวจโควิด ให้กับประชาชนนะคะ ก็คือเป็นจุดตรวจโควิดแบบ drive thru นะคะ ก็คือสามารถขับรถเข้ามาตรวจได้เลยนะคะ ช่วงที่มันฮิตระบาดหนักเนี่ย แถวยาวเวอร์คุณผู้ชมแถวยาวแบบเป็นหางงูหางว่าวยาว คนแล้วคนอีกแล้วก็ทะลุฟากไปจนถึงหน้าคอนโดเอนู่นคือแบบบางทีเขารอกันแบบ 8-9 ชั่วโมงเขาก็รอกันนะคะ ซึ่งก็ดีนะ เอว่าเพราะด้วยความที่ประชาชนของที่นี่เขาให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเป็นอย่างดีนะคะ ที่เมือง Adelaide เนี่ยก็เลยทำให้เวลาที่มีผู้ติดเชื้อที่ Adelaide เนี่ยก็จะเขาเรียกอะไรรับมือกับสถานการณ์ได้ดีมาก ก็คือแบบควบคุมได้รวดเร็วฉับพลันทันใจมากนะคะ ก็คุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่ Victoria Park เนี่ยนะเมื่อแบบหลายปีคือไม่ได้หลายปีหรอกคือเขาอะเอามาตั้งเป็นสถานที่แข่งรถ Formula One นะคะ หรือ Clipsal นั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำมาประมาณ 10 กว่าปีนะคุณผู้ชมแต่เอจำได้ว่าน่าจะประมาณปี 2008 นะคะ ที่เขาเริ่มมาจัดการแข่งขันรถ Formula One ที่นี่นะคะ เขาก็จะปิดทั้งสนามนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็ยกเอา stadium build แบบโหลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้านแบบสร้างสนามแข่ง Formula One ที่บริเวณเนี้ยแล้วก็จะมีแบบนักแข่งจากระดับนานาชาติทั้งโลกเนี่ยมาแข่งกันที่นี่นะคะ แต่ว่าโอ้ตอนนั้นก็นำรายได้เข้าสู่เมือง Adelaide ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เมืองเป็นอะไรที่แบบว่าคึกคืนมากช่วงนั้นอ่ะช่วงที่เขาจัดงาน Fringe พอดีนะคะ Fringe Festival ก็เป็นงานแสดงพวกศิลปะทางการแสดงต่างๆนะคะ แบบละครเวทีละครสั้นละครใบ้ มายากลอะไรอย่างนี้นะคะ Fringe นี่ก็ยังคงจัดอยู่นะคะ แล้วก็จะมีทุกปี ก็จะเป็นประมาณว่าปลายซัมเมอร์นะคะ แล้วก็ Clipsal ก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะมาจัดประมาณต้นปี ประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี้ยค่ะ เขาจะมาจัดกันแต่ว่าต้องถูกยกเลิกไปเพราะว่าโควิด ก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะคะ ที่เขายกเลิกไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาจัดตั้งอีกหรือเปล่านะคะ เนี่ยบริเวณตรงนั้นเลยหลังตรงที่มันเป็นเต็นท์จุดตรวจโควิดอะค่ะ มันก็จะเป็น stadium นะคะ ก็คือเจ้า stadium นั้นนะ คือจริงๆอยากพาเดินไปแต่ว่าเขามีจุดตรวจอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเข้าไปแบบรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นนะคะ จริงๆ ถ้าเอเดินทะลุไปผ่านก็น่าจะได้มั้งเนาะ ก็คือตรงนั้นน่ะมันจะเป็น stadium เก่าที่เขาเอาไว้แข่งม้า คือตรงเนี้ยมันเป็นสนามแข่งม้าเก่านะคุณผู้ชม แล้วเขาก็ย้ายสนามแข่งม้าเนี่ยไปไว้ที่Morphettville นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็เลยคืนสวนสาธารณะเนี่ยให้กับประชาชนนะคะ ตอนนั้นเขาก็เรียกเจ้านี่ว่า People's Park เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Victoria Park ถ้าเอจำไม่ผิด <laughs> เอคิดว่าใช่ ตอนนี้มันก็ยังมีคนที่เขาเอาม้ามาซ้อมเดินอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลา เฮ้หรือเอจะพาเดินไปดีนะ เวลามีจำกัดอะคุณผู้ชม anyway อะ เขาก็ยังใช้บริเวณนั้นน่ะในการแข่งขัน ความเร็วต่างๆอยู่นะก็ยังใช้เป็นประโยชน์อยู่นอกจากจะเลิกแข่งเลิกเอาม้ามาแข่งตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็เอามาทำเป็นที่แข่งจักรยานปั่นจักรยานมันมีเจ้ารถคันหนึ่งอ่ะที่แบบเด็กๆเขาทำแล้วเขาก็เอามาแข่งกันเนี่ยไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันมีแข่งอีกจะมาถ่ายให้ดูนะตรงนั้นนะเขาก็จะมาเอาไว้เป็นสนามแข่งขันนู่นนี่นั่นก็ยังเป็นอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีฟอร์มูล่าวันแล้วเนาะก็นี่แหละค่ะ Victoria Park นี่ใหญ่นี่เอเดินมาไกลมากสุดหูลูกตาจากทางนู้นนะอันนี้ก็มาอีกฟากหนึ่งฟากทางนี้แล้วนะเจ้า Victoria Park เนี่ยนะคะมันตั้งอยู่คาบเกี่ยวระหว่าง South Terrace กับ East Terrace นะคะถ้าใครเคยได้ชม episode ที่เอคุยดร.พอลหรือพี่พอลของเราเนี่ยนะคะก็จะรู้ว่าแผนผังเมืองของ Adelaide เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเป็นผังเมืองมันจะเป็นอย่างนี้ก็จะมีแบบ North Terrace มี East Terrace South Terrace West Terrace นะคะ Victoria Park เนี่ยก็จะอยู่เป็น South Eastern ก็คืออยู่คาบเกี่ยวตรงหัวมุมระหว่าง South Terrace กับ East Terrace พอดีนะคะก็โอ้ย เดินไปพูดไปเริ่มเหนื่อยแล้ว ก็เอาเป็นว่านี่แหละค่ะก็เอาภาพบรรยากาศสวนสาธารณะสวยๆใหญ่ๆในเมือง Adelaide มาฝากคุณผู้ชมนะคะก็ถ้าพูดถึง Adelaide นี่ต้องพูดถึงสวนสาธารณะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าที่ Adelaide เนี่ยมีสวนสาธารณะเยอะมากแล้วเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาชอบแบบเขาชอบใช้ชีวิตแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยวันหยุดเขาก็จะแบบมาทำกิจกรรมกันมานั่งเล่นปิกนิกคุยกันก็จะเป็นแนวนี้มากกว่าแนวแบบว่าธรรมชาตินะคะแล้วก็อย่างไอ้ตรงนู้นน่ะที่มันเป็นเขาๆด้านหลังตรง Adelaide Hills นะคะก็ไม่ไกลจากในตัวเมืองเลยบางทีเนี่ยถ้าอากาศอย่างเงี้ยเขาก็พากันไปเดิน hiking นะซึ่งจริงๆเนี่ยวันนี้เออะตอนแรกเอจะไปเดิน hike แล้วเอก็อยากจะแบบถ่ายเก็บเอาภาพบรรยากาศที่บนเขาที่เขาเอาไปเดิน hiking กันเนี่ยนะคะแต่ว่าเดชะบุญใช่เดชะบุญใช้คำว่าอะไรล่ะโชคไม่ดีของเอเพราะว่าเอเจ็บหลังมากจากการทำงานนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเอเนี่ยทำงาน2ที่แล้วงานที่เอทำค่อนข้างหนักแล้วก็นั่งตัดต่ออีกบางทีแบบบางวันนะนั่งตัดต่อหลังเลิกงานอ่ะ 6-7 ชั่วโมงแล้วทำแบบติดต่อกันหลายๆวันอย่างเงี้ยจนมันแบบมันคงอักเสบอะค่ะตอนนี้มันปวดมากก็เลยไม่สามารถทำอะไรผาดโผนได้ถ้าอากาศแบบนี้นะปกตินะถ้าเอไม่ออกแบบปั่นจักรยานเอก็จะออกไปเดินปีนเขานะคะวันนี้ก็เลยทำได้แค่มาเดินถ่ายภาพบรรยากาศที่สวนสาธารณะให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเห็นน้องหมาไหมคะ น่ารัก ก็นี่เดี๋ยวเดินเข้ามาเดี๋ยวพาเข้ามาเดินในร่มนะคะนี่เอก็กำลังจะเดินมาตรงที่ที่มันเป็นที่เขาเอาไว้เดินใต้ต้นไม้ใหญ่ๆออกกำลังกายตรงนั้นก็จะเป็นลานกลางแจ้งลานโล่งๆอะนะคะเอาไว้ให้แบบคนมาเล่นกีฬาที่มันต้องใช้ให้ดูก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่นแล้วก็จะมีลู่ไว้ให้คนปั่นจักรยานแล้วก็เดินนะคะก็เป็นทางของมันโดยเฉพาะนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ถ้าใครนะคะที่มีโอกาสหรือว่ากำลังจะย้ายมา Adelaide เนี่ยก็มาเดินเล่นที่ Victoria Park นะมันได้ทั้งแบบสามารถมาเดินออกกำลังกายก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจอยากจะมานั่งอ่านหนังสือทำรายงานเงียบๆคนเดียวที่นี่คือชิลดีมากคุณผู้ชมไม่พูดเลยโดยเฉพาะสปริงนะมันเป็นช่วงที่แบบกึ่งร้อนกึ่งหนาวอากาศกำลังดีแดดก็เหมือนแบบยิ่งไปปลายสปริงอย่างเงี้ยแดดมันก็กำลังจะเริ่มออกนะโอ้ตอนนั้นอากาศดีทุกวันคุณผู้ชมคะดอกไม้นานาเอยคือดีฟินเวอร์พูดเลยก็ นั่นแหละค่ะสำหรับใครนะที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบความเป็นแบบเขียวขจีสงบร่มรื่นนะคะ เอก็ขอฝาก Adelaide เมืองน้อยๆเมืองเล็กๆเมืองนี้ที่ทุกคนคิดว่าโอ๊ยมันเงียบไม่มีอะไรก็มาดูกันนี่แหละเอว่า Adelaide มันก็มีอะไรของมันมันก็มีเสน่ห์ของมันนะคะก็มันก็แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรแบบไหนเนาะยังไงเดี๋ยววันนี้เอต้องขอตัวไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาคุยกันใหม่ใน episode หน้าเดี๋ยวเอจะพาไปดูเดินดู park อีกดีไหมคลิปหน้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันว่าจะพาไปไหนวันนี้ยังไงก็เอขอตัวไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติที่เอนำมาฝากในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน episode หน้าโอ้ยผมยุ่งมากลมมันปลิวกลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าคุณผู้ชมคะ take care ดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการ subscribe นะขอบคุณจริงๆคอมเมนต์กันมาเยอะนะคะคุณผู้ชมแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย